สวัสดีค่ะ มาเติมความหวานยามบ่ายกันนะคะ วันนี้แนะนำขนมบัวลอย หลากสีเนาะ จริงๆก็ใช้อัญชันอย่างเดียวนั่นแหละ เพียงแต่ผสมให้มันเจือจาง เราแบ่งแป้งเป็น3ก้อนเนาะ ในถ้วยแรกก็ใช้สีของดอกอัญชันทั้งหมดที่เราเก็บมา ส่วนถ้วยที่2ก็เติมน้ำลงไปในอัญชันที่เราเหลือจากการใส่ในถ้วยแรก ส่วนถ้วยที่3ก็ใช้น้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็ปั้นตามที่ต้องการ ใครบ้านไหนสมาชิกเยอะก็ทำเยอะหน่อยเนาะ อันนี้บอกไม่ถูกว่าใครจะใช้เท่าไหร่ ส่วนอื่นๆไม่ว่าเป็นน้ำตาลหรือกะทิหรือเกลือ ส่วนสำคัญมีเท่านี้ ก็ปรุงตามใจชอบ ใครชอบหวานไม่หวานยังไงเนาะ มันไม่มัน ในตัวตอนเราลวกแป้งให้สุก ก็ใส่ใบเตยไปนิดนึง เพื่อความหอม แล้วก็เอาตั้งน้ำกะทิให้เดือด ใส่เกลือเสร็จก็ตอกไข่ใส่ลงไป จะใส่ไข่กี่ใบ หลังจากกะทิเดือดดูว่าเข้าสุกดีแล้วก็ตักแป้งที่เราลวกพักไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เพราะว่าไข่อะไรก็สุกแล้ว เป็นอันว่าโอเค เสร็จพิธีในการเติมความหวานเนาะ ใครชอบรสชาติไหน ชอบสีเข้มสีอ่อนแล้วแต่ ฟอนาชอบประมาณนี้ เข้มสุดก็เนี่ย มันจะออกเป็นน้ำเงินเนาะ แล้วก็จางลงจางลงจางลงจนเป็นสีขาว โอเคนะคะ มาค่ะ ช่วงบ่ายๆเรามาเติมความหวานกันค่ะ เติมความหวานด้วยขนมบัวลอย ไล่โทนสีจากสีเข้มเนาะ ใช้ดอกอัญชัน แล้วก็ไล่อ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสีขาว แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยเพื่อเพิ่มพลังงาน จะได้คุณค่าทางอาหารครบครัน แต่ก็ไม่เน้นหวานนะคะ ไม่เน้นความมันมากมาย แค่พอปลาเล่มปลาเล่มเนาะ เนี่ยพรใช้ดอกอัญชันมาละลายกับน้ำร้อน ใส่ลงไปในน้ำร้อนเนาะ น้ำที่พรไว้กินธรรมดานี่แหละ เพราะว่าพรเป็นคนไม่ดื่มน้ำเย็น ใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนี่แหละ กดมาตั้งไว้สักพักพออุ่นๆก็จิบจิบเรื่อยๆ จิบได้ทั้งวัน ก็พอได้น้ำอัญชันแล้วก็เอามาละลายแป้งใน ก้อนแรกชุดแรกก็จะทำอย่างละนิดอย่างละนิดอ่ะก็ เติมลงไปหมดเลย ในส่วนของส่วนแป้งส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็ เอารอย น้ำอัญชันที่เราทำไว้แล้วนั่นแหละ คือบีบน้ำออกแล้วก็เหลือเจือจาง ก็มาใส่แป้งก้อนที่สองก้อนที่สามก็ไล่ไปไล่ไปจนเป็นสีขาว เราจะได้บัวลอยหลากสีคือในโทนเดียวกันแต่ว่าไล่เฉดสีไปเรื่อยๆอะค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะมาค่ะ